สปะ เป็นพระอรหันต์รูปหนึ่ง มีกิตติศัพท์เลื่องลือไปไกลว่า เป็นนักปราชญ์รอบรู้ เป็นพหูสูตร แสดงธรรมได้อย่างงดงาม ปฏิภาณยอดเยี่ยม คราวหนึ่ง ท่านจาริกไปในแคว้นโกศล พร้อมด้วยภิกษุสงฆ์ประมาณห้าร้อยรูป ไปถึงเสตัพยนคร ก็แวะพำนักในป่าไม้สีเสียด ซึ่งอยู่ทางทิศเหนือของเมือง เวลานั้น พระยาปายาสิ ปกครองเมืองนั้น ซึ่งเป็นเมืองอุดมสมบูรณ์ไปด้วยปศุสัตว์ ทรัพยากรธรรมชาติ และข้าวปลาอาหาร พระเจ้าปเสนทิโกศลได้พระราชทานเมืองนั้นเป็นปูนบำเหน็จให้ท่านปกครอง พระยาปายาสินั้นเป็นคนมีความเห็นผิดต่างไปจากคนทั้งหลาย คือเห็นว่า โลกหน้าไม่มี สัตว์ผุดเกิดไม่มี